กระเป๋า
เอามาจากกระเป๋าใคร
กระเป๋า
กระเป๋าเมก กระปุกเหรอ
เออ กระปุก
เดี๋ยวกระปุกก็ไม่มีตังค์หรอก วันนี้นะ อยู่กันครบเลย วันนี้ดีแม็ก อ้าว ยิงวินทำไมล่ะ วินจะทิ้งโทรศัพท์แล้วเหรอ โทรศัพท์มันจะตก อ้าว เจ้าโย มีหยอนะจัว พวกเจ้าไม่มา อย่าไปเล่นมัน เจ้าโย เจ้าโย มีหยอนะจัว เจ้าโย มีหยอนะจัว เจ้าโย เจ้าโย มีหยอนะจัว เจ้าโย เจ้าโย มีหยอนะจัว เจ้าโย เยอะ มีหยอนะจัว มีหยอนะจัว เดี๋ยวทำไว้ เดี๋ยวโทรศัพท์จะได้ไม่แตก เจ๊อย่าไปเล่นมัน เจ๊อย่าไปเล่นมัน เดี๋ยว เจ๊นี่ฉัน นี่เจ๊นี่ฉัน เอามือรองไว้โทรศัพท์
เหมือนน้องจะหลับเลยอะ
น้องจะหลับแล้ว จะหลับแล้ว ดูตามันสิ จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว เจ๊อย่าไปเล่นมัน เจ๊อย่าไปเล่นมัน อย่าไปเล่นมัน มาขยับมานี่ ขยับมานี่ ปล่อยให้มันหลับไป อี จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว มีหยอนะจัว นี่ถ้ามีหยอนะจัว จะหลับแล้ว จะหลับแล้ว หลับแล้ว ยังไม่ยอมหลับ แม็กเป็นไง น้องเป็นไง น้องเก่งไหม เก่งนะ อย่าเพิ่งหลับนะ อย่าเพิ่งหลับนะ อี อย่างเงี้ย เงี้ย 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 ฟื้นกลับมาแล้ว เงี้ย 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 อย่าไปเยี่ยมมองก็เตย เจนเจ้าชนนี่ เงี้ย ยัง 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 ยังไม่ยอมหลับ ยังไม่ยอมหลับ เมียนะ เงี้ย ยัง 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 นี่คนจะหล่อๆ นี่ นี่ ยังไม่ยอมหลับ แข็งจริงๆ เลยเนาะ จิตมันนี่แข็งจริงๆ เลยเนาะ แม็กเนาะ เอ้ย ถ้าเป็นแม็กนะ แม็กหลับไปแล้วเนาะ แม็กเนาะ แม็กหลับไหม หลับ หลับแล้วเนาะ เดี๋ยว ยัง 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 แม็กจะไปเลย โอ้ 2 นาทีเลย นานมากเลยอ่ะ ไม่ยอมหลับเลยอ่ะ นานมากเลยอ่ะ โอ้ย หลับได้แล้ว หลับได้แล้ว เชื้ออย่าไปเล่นมันนะ หลับได้แล้ว เชื้ออยากดูก็มาอยู่ข้างหลังนี่สิ ข้างหลังนี่ก็มองเห็นอยู่ นี่ไง หลับได้แล้ว หลับได้แล้ว วิน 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 หลับได้แล้ว หลับยัง ดูใกล้ๆ สิ
หลับแล้วใช่ไหม
หลับยัง
หลับแล้ว
คนนี้หลับยัง
ยัง
หืม
ยัง
ยังเหรอ นี่
หนังปากส้มเลยอะ
เหรอ หล่อไหม หล่อ จะย่อ Ntiav duqv bai fai gorngv nor, njiec baac juoh. Caux juv mbeix corc juv baac lorz lorz nyei nor, juv baac baac ki liepv lorqc. ถ้าจะนอนก็นอน
หนูรีบ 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 หนูรีบ